แบบนี้ แล้วก็จะรู้สึกว่าดีพอแต่ได้เวลาก็คือเลิกนี่คือกล้วยนะคะวันนี้ยายกินข้าวกับแตงโมกับกล้วย แล้วก็จะมีน้ำมะนาวโหนะคะ นี่คือ สับปะรดที่ยายทำเขาร่วงลงมาจะอิ่มนาน อืม แซ่บหลาย ยายจะชอบกินข้าวกับผัก แกงผักนะคะแกงยอดฟักทอง แต่ถ้าไปทำความสะอาด โดยที่ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็จะเสียเวลาฟรีเอาฟักทองนี่ก็ซื้อมาแล้วยังไม่มีเวลาทำ <laughs> จะทำน้ำฟักทองเวลายายหิวข้าวแบบนี้ยายก็จะเอามากิน เอาฟักทองนี่ก็ซื้อมาแล้วยังไม่มีเวลาทำ <laughs> จะทำน้ำฟักทองเวลายายหิวข้าวแบบนี้ยายก็จะเอามากิน ยายจะชอบกินข้าวกับผัก แกงผักนะคะแกงยอดฟักทอง เพราะว่าเข้าไปในป่า ทั้งยุง ทั้งลิ้นมันเยอะมาก ส่วนมากก็ตอนบ่ายๆมายายก็จะกินกับกล้วย อย่าลืมกล้วยนะคะ ว่าแล้วยายก็ลืมกล้วย จะไปรีเดอร์ วันเพราะว่า สวนมันรกแล้ว <laughs> การที่ทำอยู่แต่ในบ้าน อยู่เขตบริเวณบ้านก็จะรกนะคะ คอนเทนต์วันนี้ก็จะมี สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าว ยายไม่ค่อยหิวข้าว แต่ถ้าไปทำความสะอาด โดยที่ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็จะเสียเวลาฟรีแล้วก็ถ่ายในป่าในสวนเนี่ยแหละ <laughs> สัญลักษณ์ออกจากป่าคือแบบนี้นะคะ ก็นี้ก่อน คอนเทนต์วันนี้ก็จะมีจะอิ่มนาน อืม แซ่บหลาย ดูให้ยายด้วย แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกัน แตงโมกับกล้วย แล้วก็จะมีน้ำมะนาวโหนะคะ นี่คือสับปะรดที่ยายทำเขาร่วงลงมานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะที่กินแตงโม ดูคลิปยายให้จบ หากมีผู้สนับสนุน ก็ จะเป็นลีเดอร์ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าไปทำความสะอาด โดยที่ไม่ได้ทำอะไร เราก็จะเสียเวลาฟรี อิ่มแต่ถ้ากินเนื้อกินเนื้อลงไปเนี่ย นานๆยายจะกินที กินลงไปแล้วมันไม่อิ่มค่ะเพื่อนๆมันไม่อิ่ม คอนเทนต์วันนี้ก็จะมี อิ่มแต่ถ้ากินเนื้อกินเนื้อลงไปเนี่ย นานๆยายจะกินที กินลงไปแล้วมันไม่อิ่มค่ะเพื่อนๆมันไม่อิ่มเรากินข้าวกับผลไม้มันเป็นอะไรที่ กินแล้วมันอิ่ม ต้นยาสาวๆดูให้ยายด้วย แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกัน มีแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะรู้สึกว่า พอมีแตงโมแล้วก็จะลืมยายนะ อย่าลืมเตรียมเลยเลยเพราะว่าเพิ่งขึ้นจากไปทำความสะอาดบ้านนะคะก็ยังไม่เสร็จวันเพราะว่า สวนมันรกแล้ว <laughs> การที่ทำอยู่แต่ในบ้าน อยู่เขตบริเวณบ้านก็จะรกนะคะ คอนเทนต์วันนี้ก็จะมี อิ่มแต่ถ้ากินเนื้อกินเนื้อลงไปเนี่ย นานๆยายจะกินที กินลงไปแล้วมันไม่อิ่มค่ะเพื่อนๆมันไม่อิ่ม อิ่มแต่ถ้ากินเนื้อกินเนื้อลงไปเนี่ย นานๆยายจะกินที กินลงไปแล้วมันไม่อิ่มค่ะเพื่อนๆมันไม่อิ่มมีแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะรู้สึกว่า แล้วเราก็ จะโตไปด้วยกันค่ะจะอิ่มนาน อืม แซ่บหลาย คอนเทนต์วันนี้ก็จะมีจะอิ่มนาน อืม แซ่บหลาย ยายจะชอบกินข้าวกับผัก แกงผักนะคะแกงยอดฟักทอง แบบนี้ <laughs> แล้วก็จะรู้สึกว่า แกงหวาย แกงหวายแกง ยอดเหล่าเนาะ นั่นแหละแซ่บมันแซ่บหลาย พอมีแตงโมแล้วก็จะลืมยายนะ อย่าลืมเตรียมไว้เลยเพราะว่าเพิ่งขึ้นจากไปทำความสะอาดบ้านนะคะก็ยังไม่เสร็จมันมันหิวมันมันเป็นท้องโบโบยังไงไม่รู้แต่ถ้ากินประเภทผักประเภทผลไม้อะไรพวกนี้ ท้องจะอิ่มนานสำหรับยายนะคะนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะที่กินแตงโม ดูคลิปยายให้จบ หากมีผู้สนับสนุน ก็ แต่ถ้าไปทำความสะอาด โดยที่ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็จะเสียเวลาฟรี แล้วก็ถ่ายในป่าในสวนเนี่ยแหละ <laughs> สัญลักษณ์ออกจากป่าคือแบบนี้นะคะ ก็นี้ก่อน มันมันมันหิวมันมันเป็นท้องโบโบยังไงไม่รู้แต่ถ้ากินประเภทผักประเภทผลไม้อะไรพวกนี้ ท้องจะอิ่มนานสำหรับยายนะคะยายจะอิ่มนาน อืม แซ่บหลาย ดูให้ยายด้วย แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกัน อิ่มแต่ถ้ากินเนื้อกินเนื้อลงไปเนี่ย นานๆยายจะกินที กินลงไปแล้วมันไม่อิ่มค่ะเพื่อนๆมันไม่อิ่ม จะไปลีเดอร์ สวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าว ยายไม่ค่อยหิวข้าว สวัสดีค่ะ ดี ดังนั้นต้องให้ได้ทุกอย่างนะคะ มันมันมันหิวมันมันเป็นท้องโบโบยังไงไม่รู้แต่ถ้ากินประเภทผักประเภทผลไม้อะไรพวกนี้ ท้องจะอิ่มนานสำหรับยายนะคะยายแตงโมกับกล้วย แล้วก็จะมีน้ำมะนาวโหนะคะ นี่คือ สับปะรดที่